ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายทินกร ทาตระกูล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลก ในนาม ข้าราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่และนักศึกษา ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ทัสถิตดังมิ่งขวัญเหล่าปวงพล เฉลิมมงคลองค์สมเด็จพระราชา หกสิบห้า ศรีประชนมพรรษา คู่แผ่นฟ้าแดนสยามเกียรติก้องนาม ขอเดชะพระราชาปวงชนไทย ทรงร่มใสพระเมตตานานับแสน เป็นมิ่งขวัญของประชาทั่วทั้งแดน ทุกถิ่นแคว้นต่างแซ่ซ้องทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม